ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยเขาพร้อมที่แบบเตือนเราตลอดเวลาเขาเป็นห่วงเรานะเนี่ยจากอาการที่เราขับขี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามัน ให้ความนุ่มนวลนะครับ เวลาขับขี่เนี่ยช่วง ขนาดพื้นถนนที่มันไม่เรียบนะครับ ก็ยังได้ความนุ่มนวลจากตัวแท้งสามร้อยของเราอยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมแจ็คนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูตัวรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งตอบโจทย์กับการขับขี่นะครับ ทุกช่วงเวลาแล้วก็สภาพถนนนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันนะครับ ไปเจอกันเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับตัวแท้งสามร้อยของเรานะครับ ซึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ ที่ทุกคนต้องว้าวแน่นอนนะฮะ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นกระจังด้านหน้านะครับ แบบใหญ่พร้อมกับมีไฟ แอล อี ดี นะครับที่ให้ความสว่าง แล้วก็ในเรื่องของตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะให้กันชนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แข็งแรงบวกกับตัวยางที่ให้มานะครับ
Wow.
จะเป็นยางแบบ เอ ที นะครับ All Terrain นะครับ แล้วก็จะให้ยางขนาด สองหกห้า นะครับทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ยางที่แบบค่อนข้างจะสมบุกสมบันนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เราสามารถลุยได้ทุกที่ บวกกับการออกแบบดีไซน์ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับมีกล้องมองรอบคันให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานของเราได้อย่างดี รวมถึงมีบันไดด้านข้างให้นะครับ ในกรณีที่เราจะเหยียบขึ้น แล้วก็รวมถึงจะมี roll bar ด้านบนนะครับ รองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะครับ จะเห็นได้ว่ามันแข็งแรงมากๆนะครับ กับการใช้งาน อันนี้ confirm นะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถขึ้นนะครับ เรารองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะครับ เราสามารถวางเต็นท์ camping ได้เลย มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายของเรานะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีโลโก้นะครับ GWM Tank สามร้อย นะครับ รวมถึงตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นแบบ HEV นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฮบริดที่ให้เครื่องยนต์ขนาด สองพัน เทอร์โบนะครับ ได้กำลังแรงม้าที่ สามร้อยห้าสิบ แรง รวมถึงแรงบิดของเขาจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตรต่อนาทีคันนี้มันให้ความแข็งแรงพร้อมที่จะลุยทุกสภาพถนนนะครับ รวมถึงจะมียางอะไหล่อยู่ด้านหลังให้ด้วย ตอบโจทย์แน่นอนกับการใช้งานของทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในของตัวรถกันไป ก่อนที่เราจะขับกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของฟังก์ชัน หรือโหมดการขับขี่ของตัวแท้งสามร้อยให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ตัวแท้งสามร้อยของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ด โหมดในการใช้งานนะครับ จะมีทั้งโหมด Eco นะครับ โหมด Normal โหมด Sport ลุยทรายนะครับ ลุยโคลนหรือพื้นเปียกนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีโหมดหนึ่งสำหรับกลุ่มลูกค้าที่อยากจะลุยนะครับ ก็คือโหมด โฟร์ แอล ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์แบบ เก้า speed นะครับ การใช้งานก็ค่อนข้างจะง่ายนะครับ จะเห็นได้ว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะดูหรูนะครับ ทันสมัยนะครับ ตอบโจทย์กับการใช้งานของเราได้อย่างดี มา เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกัน ทุกครั้งที่เราจะเลือกโหมดในการขับขี่นะครับ เราสามารถหมุนได้แค่ปลายนิ้วนะครับ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ ไปกัน ไป ระหว่างตอนนี้นะครับ เรากำลังใช้เป็นโหมด Eco อยู่นะครับ ก็จะตอบสนองในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนะครับ รวมถึงในเรื่องของการขับขี่ของเขาเนี่ย จะวิ่งเฉพาะสองล้อหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นรถประเภทขับสี่ก็จริงครับ แต่เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นขับสองได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้วยการที่หมุนเข้ามาในโหมด Eco พร้อมออกตัวแล้ว จะเห็นได้ว่าในการออกตัวของเขาเนี่ยครับก็จะจะมีการออกตัวที่ค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสภาพพื้นถนนเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ได้อย่างดีนะครับ ในช่วงระยะเวลาในการขับขี่ต่างๆเนี่ยตอบสนองสำหรับกลุ่มที่แบบชอบความลุยสมบุกสมบันเนี่ยคันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆ เท้งสามร้อยของเราเนี่ยมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ ก็คือว่ามันสามารถตอบโจทย์ได้ทุกช่วงสภาพพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนทางเรียบเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ความเร็วได้ดีนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าตัวเท้งสามร้อยเนี่ยตัวมันใหญ่เทอะทะกระเด้งกระดอนหรือเปล่า อันเนี้ยอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสกัน ขนาดพื้นถนนที่มันไม่เรียบนะครับ ก็ยังได้ความนุ่มนวลจากตัวเท้งสามร้อยของเราอยู่
ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ่าเห็นไหม
ความเร็วของคุณเกินกำหนดแล้ว
เขายังมีความอัจฉริยะนะครับ ในกรณีที่แจ้งเตือนความเร็วต่างๆนะครับ ว่าในพื้นถนนเนี่ยตรงไหนที่จำกัดความเร็วประมาณเท่าไหร่ เขายังมีความอัจฉริยะแจ้งเตือนเราด้วยนะครับ มาต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเป็นโหมด normal นะครับ เราสามารถหมุนเปลี่ยนได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจอด ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนใช้โหมดเนี่ยครับ มาใช้เป็นโหมด normal เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนจากขับสองมาเป็นขับสี่ทันที ก็จะให้สมรรถนะในเรื่องของการยึดเกาะถนนมากขึ้น ขับขี่เนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงมากขึ้น เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เราก็แค่หมุนอย่างเดียวนะครับ ทุกครั้งที่เราหมุนเห็นไหมครับ อัตราการเร่งของเขาเนี่ยจะมาเป็นเท่าตัวเลย ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะขับสี่ก็จริงนะครับ ในกรณีโหมดสปอร์ต แต่เราก็ยังได้ความแรงความเร็ว แรงบิดเนี่ยเหมาะกับระยะทางที่แบบวิ่งทางยาวๆ รถยนต์ที่แบบมีสมรรถนะในเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดสูงเนี่ย เวลาเราขับอ่ะเราจะรู้สึกไม่เหนื่อย ส่วนอีกสามโหมดที่เหลือนะครับ พวกโหมดลุยทรายนะครับ โหมดลุยโคลนพวกนี้นะครับ มันจะเป็นโหมดสำหรับขับขี่ในถนนออฟโรดเป็นหลักนะครับ ซึ่งเราก็ไม่ควรมาเลือกใช้กับพวกเส้นถนนในในพื้นลาดยาง การใช้งานของเขาเนี่ยมันจะแยกมาชัดเจน ค่อนข้างจะชัดเจนมากครับ ในการใช้โหมดแต่ละโหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปไปใช้โหมดสามโหมดอันนี้ให้ดูกัน การออฟโรดของเขาเนี่ยตัวแท้งสามร้อยตัวนี้ค่อนข้างจะให้ความพิเศษนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์การใช้งานออฟโรดเนี่ยได้อย่างดีนะครับ ซึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือตัว diff lock นะครับ ตัว diff lock ของเขาเนี่ยเขาจะให้มาทั้ง diff lock หน้าแล้วก็ diff lock หลัง
จำกัดความเร็ว
นะครับ
สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วของคุณเกินกำหนดแล้ว
เนี่ย เห็นไหม เวลาเราขับเนี่ยเราไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะแบบเหงา เพราะว่าเรามีเพื่อนคุยตลอดเวลา ความเร็วเท่าไหร่เนี่ยเขาพร้อมที่แบบเตือนเราตลอดเวลาเขาเป็นห่วงเรานะเนี่ย
ยิ่งกว่าเมียอีก
<laughs> แต่โชคดีนะครับที่เขาไม่ใช้เสียงตวาดให้
ขับเกินแล้วนะ
ครับเกินแล้วนะอย่านะอะไรอย่างเงี้ย แท้งสามร้อยของเราเนี่ยจะมีให้ทดลองขับด้วยครับ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาได้นะครับที่เกตวอล์คโคราชนะครับหรือติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็จะมีพนักงานทางเจ้าหน้าที่นะครับให้ข้อมูลนะครับแนะนำรายละเอียดของตัวรถนะครับรวมถึงโหมดต่างๆในการใช้งานแต่ละช่วงเวลานะครับให้กับ ทุกคนนะครับได้ลองได้สัมผัสกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับตัวแท้งสามร้อยของเรานะครับเดี๋ยวโอกาสข้างหน้านะครับครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาทำคลิปดีๆนะครับแนะนำแล้วก็เอาประโยชน์นะครับของตัวแท้งสามร้อยเนี่ยให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับยังไงก็ฝากติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย